ครับผมก็ มาถึงตา Ironman Mark 42 นะฮะ จาก ZD Toy นะครับผม โอเค เดี๋ยวแกะดูข้างในกันดีกว่า เหมือนเดิมนะฮะ เป็นแม่เหล็ก เฮ้ย แต่คราวนี้ดูสวยขึ้นเว้ย แนวไหนวะ <laughs> โอเค แกะขึ้นมาดู นะฮะ โอ้ย part คราวนี้สวยเว้ย นี่มีฐาน มีเอฟเฟกต์ มีมือ นะฮะ ทุกกล่องเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ที่ได้มา โอเค มีอันนี้ โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ย ดูดี อยู่ในแพ็คนี่ดูดีนะเนี่ย อ่ะ โอเค แกะแบบป่าเถื่อนนิดๆ ฟู นี่ใส่อีกแม่งซะเลย โอเค เห็นเขาบอกว่าล็อตแรกแม่งจะหลวมชิบหาย ไหนดูดิ สัตว์ เฮ้ย หลวมนิดๆ แบบพอรับได้ เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ อารมณ์เหมือนเล่นไอ้นี่เลย อะไรวะ ไอ้นี่ Marvel Legends มีอยู่2ตัวแล้วตอนนี้ โอเค เป็น double joint นะฮะ ก็ขยับให้ดูเบื้องต้น แขนหมุนได้ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ออกแนวหลวมๆนะเนี่ย ล็อตแรกอันเนี้ย ก็น่าจะหลวมนะ ตรงนี้แม่งหลวมหวบเลย มั่ว เด้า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  เด้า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 หลวมหวบเลยเนี่ย โอเค เข้าใจละ ไม่ได้ซีเรียสหรอก อันนี้แต่ มันทำออกมาสวยด้วย โอเคครับ หัวหมุนได้ ขึ้นลงนะฮะ ขวานิดหน่อย โอเค เริ่มรวมแล้วด้วย เนี่ย คอตรงนี้เริ่มรวมแล้ว เฮ้ย แต่รับได้นะ โอเค เท้า ได้อยู่ เนี่ย รายละเอียดถือว่าโอเคนะครับ ฝาหลังเปิดได้ไหม ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ฝาหลังไม่เปิดไม่ได้เว้ยรอบนี้ แต่เราก็ไม่เคยเห็น Mark 42 เปิดฝาหลังสักที โอเค ถือว่าใช้ได้ผ่าน เดี๋ยว แต่กูข้องใจไอเนี้ยมันหลวมมากเลยนะเนี่ย เดา มหาเดา อู้นั่นไง หลุดแล้ว ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ อยากได้ปะวะ แป๊บนึงนะฮะ คิดว่าน่าจะได้ เดี๋ยว ทำไมมันเอ็นไปข้างหลัง โอเค เดี๋ยวผมแก้แป๊บนึงนะ ครับผมก็ต่อได้นะฮะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุอะไร อาจจะ เขาเรียกว่าบิดแรงไปหน่อยมั้งมันเลยหลุด แต่ที่จริง มันก็เป็นกับทุกตัวนะ ไอ้ปัญหาตรงเนี้ย คืออย่าง Mark 4มั้งที่ผมเป็น อันนั้นหลุดเลย อันนี้โชคดีไป โชคดีตรงที่ว่า ไดร์เป่าผมมันอยู่ข้างๆผม <laughs> เท่านั้นแหละ ก็เลยเอามา <laughs> แก้ปัญหาได้ทัน เล่นทายยาก นี่ก็ มือถอดเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ให้ดูว่ามันเป็นบอลจอยอันใหญ่นะ ค่อนข้างดีพอสมควรเลย เป็นยางด้วย ข้างในก็กลวงๆงี้นะฮะ มีด้วย มาดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย มือแบบมักง่ายอ่ะ สักแต่ทำอ่ะ จริงๆ เนี่ยดูดิ ปกติ Mark 42 เนี่ยเกาะหลังมือมันจะต้องเป็น เขาเรียกว่าเกาะ2ชั้น นี่แม่ง มึงเอามาย้อมแมวนี่หว่า เนี่ย ดูนะฮะ ดู เนี่ย เกาะย้อมแมวฮะ <laughs> น่าเกลียดมากเลย เนี่ย แล้วมันไม่ใช่อันเดียวเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เนี่ย มันไม่ได้อันเดียวเนี่ยสี่ข้างสองคู่เลยน่าเกลียดมาก นะเดี๋ยวผมจะหยิบแบบสองอันให้ดู นี่ ให้มาแค่นี้ ให้มาสองคู่ ดีจังอ่ะ โอ้คิดว่าผู้บริโภคโง่ไงวะเนี่ยอุ้ยร่วง นี่ อันนี้เป็นแบบสองชั้นนะฮะ กำหมัดก็เป็นแบบสองชั้นเช่นกัน นี่ โอ้โห มันทำได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยน่าเกลียดมากเลยเนี่ย <laughs> คุณคิดว่าผู้บริโภคโง่ไงวะ โอเค เดี๋ยวผมจะ ลองจัดท่าอื่นมั่งละ ครับผมก็มาถึงช่วงสรุปนะฮะก็ โอเคในระดับหนึ่งนะในสำหรับราคา600กลางๆจนถึง700ปลายๆนะฮะสำหรับ Iron Man Mark 42 ของ ZD Toy นะฮะก็ ผมมีความรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ มันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะฮะเพราะ คือของผมมีต้องบอกก่อน Iron Man เวอร์ชันเนี้ยผม Iron Man ตัวเนี้ยผมมี3เวอร์ชันแล้วก็มีของ SF S H F S H F แล้วก็ของ Comic Cap มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวหนึ่งแล้วก็มีเนี่ยของ ZD Toy นะซึ่ง Comic Cap เนี่ยมันจะค่อนข้างราคามันจะโดดกว่าชาวบ้านเขาเลย ก็ต้องบอกว่า มันเปิดไฟได้นะฮะตรงหน้าอกตรงตา เนี่ยคือสิ่งที่มันแตกต่างจาก ของ SHF กับ ZD Toy นะฮะก็ ถามว่าตัวนี้โอเคไหม ผมว่าผมโอเคนะครับใน เต็ม10ให้7แล้วกันเพราะมันยังขาดบางส่วน ไปนะฮะอย่างที่ ผมบอกในคลิปอะคือมันทำมาได้ยังไงวะ มืออะโอ้แบบ โอ้ย มันไม่เนียนน่ะ ตอนแรกเอ๊ะมือมันแปลกๆไว้หยิบมาดูโอ้มันไม่ใช่นี่หว่า <laughs> นะครับก็มีการ์ด ไม่รู้ว่าการ์ดใบเนี้ย ตัวพี่ต้นให้มาหรือเปล่าหรือมันมากับแพ็กเกจของมันหรือยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะฮะแต่ก็ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะการ์ดใบเนี้ย ก็เดี๋ยวอย่าเรียกว่าสะสมเลยอย่าเก็บไว้แล้วกันนะครับผมไม่ค่อยสะสมการ์ดเท่าไหร่เพราะล่าสุด เก็บดองการ์ดกันดั้มมาก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมตอนนี้ยังกองอยู่เลย นะฮะก็โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันใครที่สนใจจะซื้อให้ลูกให้หลานอันนี้ผมก็แนะนำนะในราคาที่มันถูกด้วย600กลางๆถึง700ปลายๆอันนี้ผมก็แนะนำนะครับถ้าใครเจอที่800อัพอันนี้ หยุดก่อนคุณ คุณไปหาใน Shopee หรือไปหาตาม ไอ้นี่ก็ได้ไอ้ในเพจ ของเล่น Marvel ก็ได้ มันมีในราคาที่แบบ มันไม่แพงกว่า700อ่ะ จริงๆ นะ อาจจะ700กลางๆ นะครับ อันนี้ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์กับราคาของไอ้ตัวนี้ไว้ด้วย ผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะโด่งไปไกลแค่ไหน แต่ณเวลาเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย มันอยู่แค่ rate 600จน600กลางๆ จนถึง700ปลายๆจริงๆ นะ โอเค ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ลากันไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันใน เกมก็ได้นะ เดี๋ยวลงไปเรื่อยเพราะตอนนี้ก็เพิ่งลง Resident 2 Remake ที่เป็นแคร์ Scenario A ไว้นะครับ ก็เล่นจบหมดแล้ว แล้วก็อัพลงวันเว้นวันนะ ก็ไปหาดูได้นะครับ อยู่ใน channel ของผมด้วยนะครับ อยู่แล้วก็อัพลงเพจด้วยนะ ก็เพจก็ลิงก์นั่นแหละ เดี๋ยว อันนี้ก็จะไปอยู่ในลิงก์อยู่ในเพจด้วยนะครับ ก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับ Modify by Truck รวมไปถึงช่องด้วย อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะ โอเค ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ เหตุการณ์ขณะกำลังจะเก็บของนะฮะ แตกเลยคามือ เยี่ยม แหม่ เมื่อกี้จากให้7อ่ะ เหลือ4พอ ชิบหาย เนี่ย แตกเลย แตกเลยจริงๆ นะฮะ ฝากไว้แค่นี้แหละ ไปแล้ว บาย